สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ SK Auto Garage ช่องของคนรักรถยนต์ที่นี่เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับรถใหม่ๆทั้งดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีสุดล้ำจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้ผมมาจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย Mazda ที่มาพร้อมกับความดุดันความหรูหราและสมรรถนะระดับพรีเมียมนั่นก็คือ Mazda BT-50 รุ่นปี 2026 ซึ่งถือเป็นการอัปเดตครั้งใหญ่ที่หลายคนรอคอย โดยเฉพาะในตลาดประเทศไทยที่ BT-50 มีฐานแฟนคลับจำนวนมาก เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Mazda BT-50 2026 รุ่นใหม่นี้ยังคงเอกลักษณ์ KODO Design อันเป็น DNA ของ Mazda แต่ถูกพัฒนาให้ดูแข็งแกร่งและหรูหรายิ่งขึ้น ด้านหน้ามากับกระจังหน้าทรงหกเหลี่ยมขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่แบบ Piano Black ตัดด้วยเส้นโครเมียมเงางามกลางโลโก้ Mazda ขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบ LED Matrix พร้อม Daytime Running Light ที่ให้ดีไซน์เฉียบคมและส่องสว่างได้อย่างแม่นยำในทุกสภาพถนน กันชนหน้าดีไซน์ใหม่เพิ่มช่องรับลมขนาดใหญ่เพื่อการระบายอากาศและช่วยเสริมความสปอร์ต มุมมองด้านข้างตัวรถ Mazda BT-50 ใหม่ให้ภาพลักษณ์ที่แข็งแรงและทันสมัย ด้วยเส้นสายที่คมชัดตั้งแต่ฝากระโปรงไปจนถึงกระบะท้าย ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วดีไซน์ใหม่เพิ่มความโดดเด่นและความมั่นใจในการขับขี่ เสริมด้วยบันไดข้างแบบ built-in ช่วยให้ขึ้นลงสะดวกขึ้น และยังดูเข้ากับตัวถังได้อย่างลงตัว เสา A-pillar และกระจกมองข้างถูกปรับตำแหน่งเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ ด้านท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้าย LED ทรงแนวนอนที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบโครเมียม และโลโก้ Mazda ขนาดใหญ่บริเวณกลางฝาท้าย สำหรับรุ่น 2026 นี้ Mazda ได้เพิ่มความหรูหราให้กับ BT-50 มากยิ่งขึ้นด้วยรายละเอียดที่เน้นความพรีเมียม เช่นมือจับประตูโครเมียมกระจกมองข้างพร้อมระบบพับไฟฟ้าและไฟเลี้ยว LED รวมถึงกันชนท้ายดีไซน์ใหม่ที่ให้ทั้งความแข็งแรงและความสวยงาม เมื่อเปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร ต้องบอกเลยว่า Mazda BT-50 2026 ยกระดับความหรูหราขึ้นไปอีกขั้น ห้องโดยสารภายในถูกตกแต่งด้วยหนังแท้สีทูโทนคุณภาพสูง ผสมผสานกับวัสดุ soft touch รอบคอนโซลหน้า และแผงประตูแผงคอนโซลกลางออกแบบใหม่ให้ดูเรียบหรูและใช้งานง่าย หน้าจอ Infotainment แบบลอยตัวขนาด 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบนำทางในตัวหน้าจอมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลขนาด 7 นิ้วที่แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจน พวงมาลัยทรงสปอร์ตหุ้มหนังแท้แบบ 3 ก้าน พร้อมปุ่มมัลติฟังก์ชันครบครัน เบาะนั่งคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทางพร้อมระบบระบายอากาศและระบบอุ่น เบาะหลังออกแบบใหม่ให้มีมุมเอนมากขึ้น เพิ่มความสบายสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Mazda ยังใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ เช่นระบบไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารช่องชาร์จ USB ทุกตำแหน่งและพอร์ต Type C สำหรับอุปกรณ์รุ่นใหม่ ระบบเสียงใน BT-50 2026 ใช้ชุดลำโพง Bose รอบคัน 9 ตำแหน่งให้เสียงที่คมชัดและสมจริงระบบปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone แยกอุณหภูมิซ้ายขวาพร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง นอกจากนี้ยังมีระบบกรองอากาศ PM 2.5 เพื่อสุขภาพภายในห้องโดยสารที่สะอาดสดชื่นอยู่เสมอ ด้านสมรรถนะการขับขี่ Mazda BT-50 2026 ยังคงโดดเด่นในเรื่องความทนทานและพละกำลัง โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 3.0 ลิตร 4 สูบให้กำลังสูงสุด 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่ได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นและตอบสนองไวขึ้น และยังมีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อน 2 ล้อและ 4 ล้อ 4x4 เพื่อรองรับทุกสภาพถนนและการใช้งานทั้งในเมืองและออฟโรด สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัด Mazda ยังมีรุ่นเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรเทอร์โบให้กำลัง 150 แรงม้าแรงบิด 350 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้งานทั่วไปและต้องการความคุ้มค่าในการขับขี่ ช่วงล่างของ BT-50 2026 ถูกปรับปรุงให้ความนุ่มนวลมากขึ้น แต่ยังคงความมั่นคงในทุกสภาพถนน ด้านหน้าเป็นแบบอิสระปีกนกคู่ด้านหลังเป็นแหนบซ้อนที่รองรับการบรรทุกหนักได้ดี พวงมาลัยไฟฟ้า EPS ปรับน้ำหนักตามความเร็วช่วยให้การควบคุมแม่นยำและตอบสนองได้อย่างดีเยี่ยม ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Mazda จัดเต็มเช่นเคย BT-50 2026 มาพร้อมระบบ i-Active Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเอาระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูงไว้มากมาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ AEB ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนรถในจุดอับสายตา BSM ระบบช่วยควบคุมให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist ระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลน LDW ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง RCTA และกล้องรอบคัน 360 องศา เพื่อให้ผู้ขับมั่นใจในทุกการเดินทาง สำหรับตลาดประเทศไทย Mazda BT-50 2026 จะมีให้เลือกทั้งแบบ Double Cab และ High Racer โดยคาดว่าราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ประมาณ 950,000 บาทสำหรับรุ่น 1.9 ลิตร 2WD และสูงสุดประมาณ 1,450,000 บาทสำหรับรุ่นท็อป 3.0 ลิตร 4x4 Premium X ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีสมรรถนะและความหรูหราถือว่าคุ้มค่ามากในกลุ่มกระบะระดับพรีเมียม Mazda BT-50 2026 ไม่ได้เป็นแค่กระบะธรรมดาแต่มันคือการผสมผสานระหว่าง ความแข็งแกร่ง และความหรูหรา อย่างลงตัวมันให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่มั่นใจเหมือนรถยนต์นั่งทั่วไป แต่ยังคงพร้อมสำหรับการบรรทุกและลุยทุกสภาพถนนได้อย่างเต็มที่ เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการเดินทางท่องเที่ยว สรุปแล้ว Mazda BT-50 2026 คือหนึ่งในรถกระบะที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ ด้วยดีไซน์ที่หล่อและพรีเมียมภายในที่หรูหราเทียบชั้นรถ SUV สมรรถนะที่ทรงพลังระบบความปลอดภัยที่ครบครันและราคาที่สมเหตุสมผลจึงไม่แปลกที่หลายคนจะมองว่านี่คือ กระบะที่สวยที่สุดของปี จาก Mazda ก่อนจบคลิปนี้ถ้าคุณชอบการรีวิวสไตล์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง SK Auto Garage ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาฝากอีกมากมายขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ